ครับพี่น้องตอนนี้เขาอยู่ในงานแบบนี้ไงแม่กระแสงเนาะเฮียเนาะ
แม่นครับ
ก็คือทั้งชมรมควายงามอุบลเฮากับเอาควายมาร่วมนั่
ครับผมลมโจ้ครับท่าน
ใน กับเฮียกับในนามประธานชมรมเนาะ
ครับผม
กับกเอาเป็นอาตาของจังหวัดอุบลเฮาก็คือเจ้าบิ๊กเมืองไทย
ครับ บิ๊กเมืองไทย
บอกว่าจะแชมป์แล้วจะแกนแชมป์แล้ว
ครับผมตอนนี้ก็ สิบห้าแชมป์แล้วครับ
ครับ เนี่ยอัปเดตสักนิดหนึ่งครับตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ก็ ครับผม ตอนนี้บิ๊กเมืองไทยอายุสามปี หนึ่งเดือน
ครับ
ครับผมแล้วก็ได้แชมป์ อ่าที่งานกันทรวิชัยแชมป์
ล่าสุด
เพชรผู้ควายดำสาม ลาก็ได้แกรนด์แชมป์มานำครับผม
แล้วไปสนามใดคือติดรางวัลมาตลอดครับเนาะ
ครับผม ครับผม
อ่าเจ้าปีครับเนี่ยตอนนี้
ตอนนี้สามปีหนึ่งเดือนครับ
สามปีหนึ่งเดือนเนาะ
พันเทหนึ่งคู่
ครับปีเมืองไทยลูกใครครับเนี่ย
ลูกของพ่อบิ๊กอุทัย
ปีไทยเนาะ
กับแม่ไผ่ทอง
ในไผ่ทองเป็นสายเบิ่มเต็มมงคล
อ่าไผ่ทองเป็นลูกของเทพมงคลครับ
ครับสายเบิ่มเนาะ
ครับ
ปีเมืองไทยก็ถือว่าเป็นตาเป็นดาวของจังหวัดอุบลนะครับ
ครับ
พี่น้องก็คืออยู่ในสังกัดของเฮียชัยตอนนี้ครับเฮียเฮียเปิดภาพให้พี่น้องจังไหนเนี่ยครับ
กะเปิดผสมจริงพี่น้องราคาเก่าครับผมอ่าพันบาท
ราคาเดิมเนาะ
ครับผมประกันจนติด
จนติดเลย
เออก็ต้องว่าสามเดือน
ครับ
ขาดขึ้นมากหมดละ
โอเคคือพี่น้อง
ครับผม
งานมีครับพี่น้องจะพี่น้องครับมาผสมเรื่อยๆนะครับเฮียเนาะ
ครับ ครับผมจะมีงานเรื่อยๆครับ
ครับ
ส่วนเอ่อ ดาวมีทั้ง ผสมไปกราบ
ครับ
แล้วก็ฝากผสมครับ
เอาโครงการนั่น
ครับโครงการจะ สองเดือนสองหมื่นบาท
ครับ
ครับผมซอยพี่น้องผู้จำสัญญาครับผมแล้วครับ
ถ้าพี่น้องอยู่ไกลๆเนี่ยมีน้ำเชื่อขายที่ไหนนะครับ
นี่น้ำเชื่อตอนนี้น้ำเชื่อเฮากับนี่ไปน่าจะ เกือบทั่วประเทศนะครับเนาะ
ครับ
อ่าเพราะว่าสิเป็นศูนย์น้ำเชื่อต่างๆแต่นี่พี่น้องอยู่ใกล้ไสก็ถามหาหรือว่าถ้าบ่มีก็โทรมาหาผม
อืม ครับ
เชื่อเฮาก็ยังราคาเก่าครับผมห้าพันบาท
หาพันนะครับ
ให้สิบห้าหลอดครับผม
เอาที่หาหลอดไปเลยนะครับ
ครับผม
สำหรับควายงามที่มีดีกรีแชมป์หลายแห่งนับว่าเถื่อนครับพี่น้อง
ครับผมครับ เป็นในทั้งกล้วยงามแหละครับกล้วยไงครับผม
ครับ ควายใหญ่อ๋อคือทั้งงามทั้งใหญ่บวกกันเลยอยู่ใน
ครับ
ไทย
ครับผมส่วนที่น้องที่อยากผสมจริงหรือว่า อะไรน้ำเชื่อกะ
ครับ
จุดใดมองใดโทรหาผมโดยตรงก็คือโทรศูนย์แปดแปด
ครับ
แปดหนึ่งห้า หนึ่งห้าเก้าห้าครับผม
ครับเนี่ยสังกัดกับผู้สร้างห้องครับเนี่ย
ควายงามขามใหญ่ครับ
ครับโอเคในนามประธานสมาคมควายงามเนี่ยก็คือจะมีกิจกรรม
ครับ
ออกงานให้พี่น้องเบิ่งตลอด
ครับ ตลอดครับผมไปซอยเบิ้ลกูบอก
ครับพี่น้องที่มีครับ
แล้วก็ ฝากพี่น้องในหนึ่งอุบลห้ากับมีงาน ซึ่ง ปัจจุบันแล้วก็พ่อบนจัดนะครับเนาะ
ครับ
จัดจัดงานประกวด สำหรับมีติ่งพี่น้องก็ได้งานประกวดอ่าวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ที่งานพ่อเกษตรอีสานใต้ครับผม
เดือนหน้านะครับเนาะ
ครับผมแมนครับ
ครับเป็นจังหวัดอุบลเฮาเป็นเจ้าภาพงานเองนะครับเรียนเชิญพี่น้องไป
ครับ
งานงานต่อไปคือจังหวัดอุบลเฮาเป็นงานมอบบนนะครับพี่น้อง
ครับผม
พี่น้องไปเล่นน้ำกันครับ
ครับ
วันที่สิบสามกุมภาพันธ์
แมนครับ
โอเค
แล้วก็ฝากให้นึง เอฟ ซี ของที่ประเทศนะครับเนาะโปรแกรมที่จะไปสนามก็คือวันที่หนึ่งที่สองกุมภาพันธ์
ครับ
อยู่งานมอขอขอนแก่นครับผมแล้วก็เจ็ดแปดนี่อยู่มุกดาหารครับผม
ครับ
ส่วนแรกเลยส่วนสนามบินก็ค่อยๆที่ตาม
เออแต่แต่คือมีเมืองไทยเป็นเดินสนามอยู่แล้วเนาะแต่งานไกลๆนี่ถ้าใครอยากเจอบีเมืองไทยก็ไป
ต่อไป ครับผมครับ
ไปร่วมงานได้
ได้ครับผม
หรือโทรหาใช่เนาะ
ครับผม
โอเคในในมื้อนี้เราจะมีอีกหลายพอพันธุ์นะที่มาโชว์เดี๋ยวไปเบิ่งต่อต่อไป
ครับผม
จากขอบคุณเฮียหลายครับขอบคุณครับเฮียครับครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ